พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon Shelter เกมนี้เป็นเกมแนวจำลองการใช้ชีวิตที่มีมังกรมาช่วยงานได้ด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปลูกผัก ฟาร์มทรัพยากร การทำอาหารน้องๆก็จัดเต็มทำให้เราได้หมด และนอกจากนี้ยังต้องช่วยคนในหมู่บ้านทำให้หมู่บ้านกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งด้วยครับ ใครที่สนใจแล้วก็ดาวน์โหลด demo ผ่านระบบ Steam ไปลองดูกันได้นะครับกำหนดการเปิดจริงยังไม่มีในขณะนี้นะครับ สำหรับโหมดการเล่นในตอนนี้จะมี sandbox นะครับ แล้วก็จะมีการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ เดี๋ยวผมเล่นตามเนื้อเรื่องให้ดูก่อนกันละกันเนาะ สำหรับเนื้อเรื่องช่วงต้นนะครับ เราจะได้รับจดหมายมาจากคุณปู่ที่เราไม่ได้เจอนานแล้วครับ ให้มาเยี่ยมเขาที่บ้านหน่อยครับ แต่พอกลับมาแล้วก็ปรากฏว่าลุงเขาเสียชีวิตไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็เลยทิ้งที่ดินตรงนี้เนี่ยแหละ พร้อมกับบ้านให้กับเรามาบูรณะต่อนั่นเองนะครับผมส่วนวิธีการเล่นนั้นเขาจะมีการแจ้งใบ้อยู่ด้านซ้ายอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะเล่นไปด้วยและอธิบายไปด้วยกันละกันครับ ที่สำคัญจริงๆเนี่ยมันคือด้านขวาครับ ก็คือ quest หลักนั่นเองครับทำตาม quest นี้ได้เลยครับ ช่วงแรกเขาก็จะให้เราเก็บเบอร์รี่สามผลครับ เก็บเลย เอาไปไกลๆกดปุ่ม E นะครับ อันนี้พูดถึงการใช้คีย์บอร์ดนะครับ ส่วนจอยเนี่ยผมลองแล้วมันไม่ได้รองรับทุกปุ่มอ่ะ ก็เลยคิดว่าเล่นด้วยเมาส์คีย์บอร์ดไปก่อนกันละกันครับ ต่อมาการกินเบอร์รี่คือให้แตะที่ item ก่อนนะครับ แล้วกด E เนาะ ก็จะเป็นการกิน หรือว่าเราจะแตะที่ตัวละครเราก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเคเรียบร้อยผ่านไปอีกหนึ่ง quest ทีนี้ตัวเกมจะให้เราวิ่งออกไปด้านซ้ายครับ บริเวณที่เป็นแหล่งน้ำครับ เข้าไปก็สำรวจได้เลย อ้าวเวรกรรมกดผิดไปกดกินเบอร์รี่นะครับ ก็ให้คลิกอีกครั้งหนึ่งเพื่อยกเลิกการเลือกก่อนนะครับ แล้วค่อยเดินเข้าไปกด E อีกครั้งหนึ่งจะเป็นการสำรวจนั่นเองครับ พอสำรวจเสร็จก็พบว่ามันมีมังกรน้ำอาศัยอยู่นะครับ ตัวโคตรใหญ่เลยครับ ถ้าเป็นผมเห็นอย่างนี้ผมวิ่งนะ แต่ว่าในโลกใบนี้มังกรอาจจะเป็นมิตรละมั้งเด็กก็เลยไปเล่นกับมังกรครับ quest ต่อมาเขาจะให้เราทำการสำรวจมังกรนั่นเองครับ ก็คือคุยกับมันนั่นแหละ ดูมันกระโดดโลดเต้นใหญ่เลยครับผม แต่ว่ารู้สึกมันจะยังไม่เชื่องนะครับ เรายังทำอะไรกับมันไม่ได้ โอเคไม่เป็นไรครับ quest ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เรากลับเข้าไปในบ้านนะครับ หากุญแจก็เข้าไปคุยบริเวณตรงบ้านเลยครับเนี่ย แล้วก็กด E เพื่อวาร์ปเข้าบ้าน มีอะไรสำรวจได้ก็สำรวจให้หมดเลยนะครับ จนกว่าจะเจอกุญแจครับและผมก็เจอกุญแจเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ กุญแจเนี่ยจะอยู่บริเวณเตาผิงครับ กดสำรวจก็ได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกล่องเครื่องมือนั่นเองครับ ไว้เก็บของเนาะ ซึ่ง quest เขาก็จะให้เราเอาของเนี้ยมาติดตัวให้หมดทุกรายการเลยครับ แนะนำว่าให้สลับ shortcut นะครับ เราจะได้กดง่าย เพราะว่าตรงนี้เรากดเลขหนึ่ง สอง สามไล่ไปได้เรื่อยๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมเอานี้ไปวางที่อื่นก่อน แล้วค่อยวางแบบนี้ คือมันยังวางทับกันไม่ได้เห็นไหมเออ มันจะต้องแบบค่อยๆสลับไปทีละช่องช่องช่องอะไรเงี้ยจัด shortcut เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ออกมาด้านนอกครับ เขาบอกว่าให้เราปลูกเมล็ดที่เราได้มาเนี่ยไว้ตรงนี้เลยครับที่เป็นแหล่งน้ำครับ ก็คือคลิกที่เมล็ดแล้วก็คลิกที่ช่องว่างๆได้เลยสี่ช่องครับผม แค่นี้แหละก็จะเสร็จอีกหนึ่ง quest ทีนี้มังกรมันสงสัยครับ เอ๊ะเราทำอะไรแล้วเนี่ย แล้วมันก็จะมาช่วยรดน้ำให้เราครับ เป็นไง เออน่ารักน่าชังจริงๆครับไม่ต้องสั่งเขาทำให้เราเองเลยแบบอัตโนมัติครับหลังจากนั้นเขาจะให้เราเอาเบอร์รี่ให้กับมังกรนั่นเองครับก็คือคลิกที่เบอร์รี่ก่อนแล้วเดินไปใกล้ๆกับมังกรอ่ะมันจะขึ้นคำว่า feed เราก็กดที่มันได้เลยนะครับก็จะเป็นการให้อาหารมันนั่นเองครับ มี status ขึ้นด้วยเห็นไหมครับข้าวตอนนี้เต็มเรียบร้อยแล้วใช่ไหมโอเคทีนี้ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เราทำการเลี้ยงมังกรครับก็คือเข้าไปใกล้ๆแล้วก็กดที่ตัวมันนั่นแหละหรือจะกดปุ่ม E ก็ได้ครับก็จะเป็นการเล่นกับมันครับคราวนี้เราจะสังเกตเห็นว่าเกจของมันเต็มครบทุกอย่างแล้วครับไม่ว่าจะเป็นอาหารไฟฟ้าคือพลังงานนะพลังงานที่ใช้ในการช่วยเราทำงานนั่นเองครับแล้วก็ที่เป็นหน้ายิ้มก็คือเขาอารมณ์ดีนั่นเองครับถ้าอารมณ์ไม่ดีก็นั่นแหละไปแคร์มันเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมเอาล่ะคราวนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยลองสั่งมังกรให้ทำลายสิ่งของดูนะครับผมวิธีการก็คือกด Q ก็ได้หรือคลิกตรงนี้ก็ได้ แล้วเราก็เลือกว่าจะให้มันไปทำลายตรงไหนเช่นทำลายไม้ก็คือคลิกที่ต้นไม้ได้เลยนะครับมันก็จะทำงานแทนเราเห็นไหมเออสะดวกสบายมากๆครับหรือเราจะช่วยมันตัดก็ได้นะเนี่ยคนละไม้คนละมือไปครับผมโอเคอ่ะทีนี้ quest ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เราไปทำการซ่อมบันไดที่อยู่ในบ้านนั่นเองครับ โอเคเดี๋ยวขอตัดตรงนี้ก่อนเรียบร้อยแล้วเข้าไปในบ้านเลยกันแล้วกันเนาะ แล้วก็มาที่บริเวณบันไดครับกด E ได้เลยนะครับเราก็จะเอาไม้มาใส่แล้วก็กด E อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อทำการซ่อมเนาะอันนี้ก็กดไปรัวๆเลยก็ได้ครับ โอเคเรียบร้อยครับผมขึ้นไปชั้นสองได้โอ้โหเดี๋ยวนะที่นี่มี monster อยู่ด้วยนะครับเขาบอกว่าให้เราจัดการ monster ครับผมก็เหมือนเดิมกด Q แล้วก็คลิกที่ monster เลยก็ได้เนาะให้มันโจมตี monster นะฮะ เราช่วยโจมตีด้วยได้ไหม โอ้โหฟันไม่โดนเลยครับ ต้องให้มังกรโจมตีอย่างเดียวเท่านั้นครับอันนี้เขาบอกว่าให้เราหาของที่อยู่บริเวณชั้นสองนะครับเดี๋ยวลองวิ่งดูหน่อยแล้วกัน สำรวจได้ไหมตรงนี้ได้นะอ่า inspect ไปเรื่อยๆครับ inspect เรื่อยๆนี่ได้ไหมนี่เจอของครับผมเอามาให้หมด กดชิปค้างไว้ได้นะครับเราจะค่อยๆเอาของมาทีละห้ารายการนะครับ โอเคเขาบอกว่าให้เราเอาของนะครับที่เราได้มาเมื่อกี้ให้กับมันนะครับอ่าเดี๋ยวเราคลิกทีละอันเลย โอเคได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากนี้มันจะช่วยเราตัดไม้ได้แล้วโดยที่ไม่ต้องพ่นน้ำนะ มันจะเอาขวานมาช่วยตัดเลยครับ อ่าเอาไปให้หมดเลย แล้วก็มีหมวกนักเวทด้วยเอาให้มันด้วย เออเป็นไงตอนนี้มันใส่หมวกนักเวทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเดี๋ยวนะมันให้ของอะไรมาเต็มเลยเก็บก่อนโอเคทีนี้เขาบอกว่าให้เราเนี่ยไปที่ kitchen หรือว่าครัวนั่นเองครับงั้นก็ลงไปด้านนอกบ้านเลยครับครัวไม่ได้อยู่ในบ้านนะครับเกมนี้อยู่ด้านนอกแล้วก็วิ่งมาด้านล่างนิดนึงครับผมเราจะเจอเนี่ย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 นี่แหละก็คือครัวที่เอาไว้ใช้ในการทำอาหารนั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องทำต่อเลยคือให้เราฟันหญ้าทิ้งครับถือขวานฟันได้เลยครับผม ฟันไป เออหมดยัง ยังไม่หมดนะครับฟันแถวนี้หมด ฟันไปเรื่อยๆอ่ะจนกว่าตรงนี้มันจะผ่านโอเคผ่านเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าให้เราเนี่ยทำการอ่านคู่มือนะครับที่อยู่ใน journal นะครับ journal ก็กดตัว J ก็ได้ตรงนี้ตรงนี้ อ่าแล้วก็ไปที่ด้านบนนะครับมันจะมีที่เป็นสูตรทำอาหารอยู่ก็คือคลิกดูได้เลยนะครับและนี่ก็คือวิธีการทำอาหารนะครับเป็นไงซับซ้อนไหมแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมจะสอนละเอียดทุกกระบวนการเลยครับอย่างแรกเลยนะเราเก็บเจ้าเบอร์รี่กับตัดไม้มาก่อนในระดับหนึ่งแต่รู้สึกว่าผมมีไม้อยู่แล้วก่อนหน้านี้ใช่ไหมที่ตัดกันไว้ก่อนหน้านี้ครับ โอเคเก็บเบอร์รี่มาประมาณนี้น่าจะพอละ เสร็จแล้วเวลาเราจะทำอาหารนะครับเราต้องมาคุยกับป้ายนี้ก่อนเพื่อเลือกสูตรการทำอาหารนั่นเองครับและเราสามารถเลือกกี่อันก็ได้และเลือกหลายๆรายการพร้อมกันก็ได้นะหลังจากนั้นเราก็เอาวัตถุดิบที่จำเป็นมาใส่ในกล่องนะครับซึ่งเขาบอกอยู่แล้วว่าต้องใส่อะไรเข้าไปบ้างนั่นเองครับก็ใส่เข้าไปเลยจะใส่เผื่อเลยก็ได้นะครับผมเผื่อจะทำเพิ่มในอนาคตหลังจากนั้นก็เริ่มกระบวนการทำได้เลยนะครับแล้วดูด้านซ้ายบนได้นะเราคลิกที่สูตรทำอาหารอีกครั้งหนึ่งก็ได้ครับเขาก็จะมีบอกเนาะว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับไปอันแรกก็คือเอาเบอร์รี่นะครับ ไปใส่ในเครื่องเครื่องบดป่ะสักอย่างหนึ่งนะครับเอบดไป เอาล่ะคราวนี้เราต้องเอาหม้อนะครับนี่นี่นี่หม้ออยู่นี่เอาหม้อมารับนะครับผม อ่ะก็ได้แล้วหนึ่งอันนะครับที่เหลือก็คือเอาน้ำมาใส่แล้วก็เอาเกลือมาใส่ใช่ไหม นี่ไงเอาเกลือใส่ไหมาใส่นะครับแล้วก็น้ำด้วยครับผมถ้าน้ำเนี่ยก็คือหยิบจานนะครับแล้วก็ไปตักน้ำได้ แล้วก็ไปใส่ได้เลย โอเคจานเปล่าก็ไปเก็บที่เดิมก็ได้ แล้วก็ไหใส่เกลือ แล้วก็มาใส่ โอเค ดูสูตรต่อครับหมดยังหมดแล้วเนาะที่เหลือก็คือเอาไปเผาไฟนั่นเองนะฮะเอาล่ะเผาไฟก็คือต้องมีฟืนเนาะ แล้วก็มาไว้ที่นี่เลยครับนี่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  แล้วก็เดี๋ยวเราต้องจุดไฟด้วยใช่ป่ะแต่ว่าเราต้องตั้งเตาก่อนนี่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 มาใส่ก่อน เออแล้วก็ใช้ไม้ขีดนะครับไม้ขีดมีให้อยู่แล้วตรงนี้แล้วก็ไปจุดไฟ อืมก็รอเวลาครับผมอันนี้ต้องรออย่างเดียวนะครับเร่งความเร็วไม่ได้รออย่างเดียวครับ โอเคทีนี้พอมันเต็มแล้วต้องรีบเก็บด้วยนะครับเห็นเกจสีแดงใช่ไหมถ้าเก็บไม่ทันมันจะไหม้นะครับผมโอเคอ่ะอันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เอาไปใส่ขวดเนาะ ซึ่งเราจะต้องเอาขวดมากรอกใส่เข้าไปแล้วเราก็มาไว้ตรงนี้เป็นอันเสร็จสิ้นกระบวนการทำอาหารนะครับผมก็ซับซ้อนนิดนึงเนาะแต่ไม่เป็นไรเพราะว่าหลังจากนี้เราจะให้มังกรทำแทนได้แล้วครับ <laughs> ไม่ต้องทำเองก็ได้แต่ถ้าเกิดอยากจะประหยัดเวลาเนี่ยเราจะต้องช่วยมังกรทำควบคู่กันไปด้วยโอเคทีนี้ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้เอาแจมเนี่ยหรือว่าแยมให้กับมังกรกินนะครับอย่าเผลอกินเองนะครับ quest เขาให้มังกรนะฮะ อ๋อ มังกรดีใจใหญ่เลยครับผม quest ต่อไปครับเราจะต้องทำแยมขึ้นมาอีกสองอันครับผมงั้นก็เริ่มกระบวนการทำเหมือนเดิมได้เลยครับก็คือคลิกที่ตรงนี้เนาะเลือกสองอันครับผม confirm confirm ของนี้ต้องใช้คือเบอร์รี่สองไม้สองนะครับซึ่งเราก็มีอยู่แล้วใช่ไหม อ้าวไม่มีไม่เป็นไรหาแป๊บหนึ่งครับเบอร์รี่ก็หาง่ายๆเนาะ แล้วก็ต้นไม้ก็เดี๋ยวตัดเอาเลยอืม ตัดโชะโชะนี่มังกรมาช่วยตัดด้วยเป็นไง <laughs> น่ารัก <laughs> ไม่พ่นน้ำเลยไง คือใช้ขวานตัดดีกว่า ดีกว่าการพ่นน้ำ คือการพ่นน้ำนี่มันก็ไม่น่าจะตัดไม้ได้อยู่แล้วอะเนาะ โอเคอ่ะเอาวัตถุดิบที่เราได้มาเมื่อกี้ใส่เข้าไป ก็น่าจะครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าหลังจากนี้เราไม่ต้องทำเองแล้วก็ได้ครับ น้องๆเขาก็จะทำให้ครับ เอ้าเดี๋ยวนะ น้องเขาเปลี่ยนเป็นหมวกเชฟครับ หมวกนักเวทก็เลยเด้งเข้าตัวผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ งั้นก็เดี๋ยวเก็บหมวกไว้ให้น้องเขาก่อนกันแล้วกัน แล้วดูน้องเขาทำงานเป็นไง เออ น่ารักน่าชังครับผม แต่ว่าผมจะไม่ให้น้องเขาทำคนเดียวครับ ผมจะช่วยน้องเขาทำด้วย โอเค กวนกวนกวน อ้าวเดี๋ยวนะ ไถผมซะ <laughs> โอเค อันนี้มีอีกเตาหนึ่ง ไม่ใช่เตาหม้อหนึ่งอีกหม้อหนึ่ง ดูน้องเขาดิ โอ้โห ขยันจริงๆอ่ะ อืม เกลือน้องเขาใส่ไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็น้ำ ขยันขันแข็งขมักเขม้นกันสุดๆ โอเค ผมก็มาตั้งเตาตรงนี้ เชื้อเพลิง อ่า ใส่ให้ถูก ใส่ให้ถูก ใส่ตรงนี้นะ ผมเคยไปใส่ผิดไปใส่ข้างๆกันครับ โอเค ไม่คิดล่ะ โอ้ยนี่น้องเขามาทำให้ งั้นเดี๋ยวผมเก็บอันนี้ให้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้ไง ไปตรงนี้ อืม ดูน้องเขาหยิบ หยิบไปไหน หยิบไปกรอกใส่ขวดให้เลยครับ แต่ทำไมตอนที่ผมถือหม้อแล้วมันกรอกใส่ขวดไม่ได้ครับ แต่น้องเขาทำได้เฉยเลย เออ ก็แปลกดีเหมือนกัน นี่น้องเขามารอแล้วครับ อ่า เร็ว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 ก่อนไหม โอ้โห เป็นไง สะดวกสบายสุดๆเลยครับผม อ่ะเร็ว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 เรียบร้อย แล้วเราก็เอาผลผลิตจากที่กล่องนี้ได้เหมือนเดิม quest ต่อไปเนี่ยเขาจะให้เราไปนอนครับ แต่พลังงานเราเหลืออื้อซ่าเลย ถ้าเกิดว่าใครขยันหน่อยอย่าเพิ่งไปนอนก็ได้นะครับ ก็คือใช้พลังงานให้หมดก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ขุดแร่ทำไปเลยตั้งแต่วันนี้ครับ วันหน้าจะได้สบายครับผม หลังจากที่ผมใช้พลังงานไปสักเกือบหมดเลยครับ ก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วครับ มานอนที่เตียงได้เลยครับผม และเรากับมังกรก็จะนอนพร้อมๆกันเลยครับ โดยไม่สนใจว่านี่มันยังไม่กลางคืนเลย เช้าวันรุ่งขึ้นครับ เขาจะให้เราทำการเก็บหินกับมังกรของเรานะครับ พอเราเก็บหินได้ก้อนหนึ่งเท่านั้นแหละครับ มังกรเราป่วยครับ เนี่ยป่วยเรียบร้อยแล้ว เขาบอกว่าให้เข้าไปที่เมืองครับ เมืองจะอยู่ด้านขวานะครับ วิ่งตามถนนมาตรงนี้ได้เลยครับ เราก็จะวาร์ปกลับเมืองเลย ส่วนเมืองมันจะอยู่ด้านล่างนะครับ พอเราวาร์ปมาแล้วต้องลงไปด้านล่างนะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่าให้คุยกับ เอ็น พี ซี ทุกคนเลยครับ อ่ะคุยเลย เออกดผิดต้องกด E ขอโทษ จะเอาไอ้นี่ไปจามหัวเขาแล้ว <laughs> มาดูทีละคนเลยว่าเขาให้ทำอะไรบ้างครับ คนแรกเป็น blacksmith นะครับ เขาบอกว่าให้เราหาหิน ยี่สิบ ก้อน ซึ่งเมื่อวานผมหาไว้เรียบร้อยแล้ว ผมก็สามารถส่ง quest ที่เขาได้เลยทันทีโดยไม่ต้องไปหาอีกครับ และ quest ต่อไปเขาบอกว่าให้หาแร่ครับ ซึ่งผมก็หาไว้แล้วเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าแร่จะหายากกว่านิดนึงนะ สังเกตดีๆตรงก้อนหินนะครับ มันจะมีเหมือนกับอะไรเม็ดเล็กๆอยู่สีเงินๆ อันนั้นก็คือแร่นั่นเองครับ ในเมื่อผมทำเสร็จเรียบร้อยตั้งแต่เมื่อวานครับ ผมก็ส่ง quest กันได้เลยแบบรัวๆครับผม เรียบร้อยแล้วผ่านแล้ว quest นี้นะครับหนึ่งคนครับต่อไปคนนี้คือใครเอ่ย กดผิดอีกแล้ว จะไปจามหัวเขาอีกแล้ว trader นั่นเองครับ หรือว่าพ่อค้าครับ ดูซิว่าเขาให้เราช่วยทำอะไร เขาให้เอาเมล็ดพันธุ์ไปปลูกครับซึ่งผมได้มาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับแล้วเขาก็ให้มาด้วยอีกจำนวนหนึ่งครับก็โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปลูกกันละกันเนาะคราวนี้วิ่งออกมาด้านขวาเล็กน้อยครับก็จะเจออีกคนหนึ่งครับคุยกับเขาได้เลยครับดูซิว่าเขาต้องการอะไรเอ่ย เขาจะให้เราทำขนมปังให้กับเขาทานนั่นเองนะครับผมการจะทำขนมปังเนี่ยเราต้องไปปลูกข้าวมาก่อนนะครับซึ่งผมดูแล้วอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเมล็ดข้าวพอดีเลยเพราะฉะนั้นต้องรอวันรุ่งขึ้นครับเพราะว่าวันนี้ยังไม่มีข้าวเนาะแล้วก็เดี๋ยววิ่งไปดูคนอื่นอีกคือจะมี เอ็น พี ซี ทั้งหมดสี่คนนะครับแต่ว่าผมจำไม่ได้อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวิ่งหาแป๊บหนึ่งนี่ไงเจอแล้ว Lumberjack ครับผมอ่ะคุยเลยคุยเลย ดูซิว่าเขาให้ทำอะไรเขาบอกว่าเขาจะซ่อมแพของเขาครับแต่ไปดูด้านขวาเขาบอกว่าเราจะต้องหาไม้มาให้เขายี่สิบซึ่งผมก็หามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็ส่ง quest ได้เลยครับผ่านไปอีกหนึ่ง quest หลังจากนั้นก็กลับมาที่เมืองนะครับเราจะได้รับยามาแล้วจากการทำ quest ของใครก็ไม่รู้ครับแล้วก็แตะที่ยาแล้วก็แตะที่มังกรได้เลยนะครับผมเพียงเท่านี้ครับมังกรก็จะสามารถกลับมาช่วยงานเราได้แล้วครับ ทีนี้ quest ต่อไปเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับการปลูกผักใช่ไหมครับให้เราเดินมาบริเวณด้านล่างครับผมเราจะเจอแปลงเพาะปลูกที่มันเต็มไปด้วยเถาวัลย์นะครับให้เราถือขวานแล้วก็ฟันโจ๊ะเลยครับ เคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยครับเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องปลูกผักใช่ไหมปลูกสองชนิดเลยครับก็คือที่ quest ก็ให้ปลูกที่เป็นเม็ดสีแดงๆใช่ไหมแล้วก็ปลูกข้าวสำหรับการทำขนมปังด้วย โอเคเคลียร์เสร็จเรียบร้อยนะครับก็ปลูกกันได้เลยครับ แล้วก็รอให้น้องเขามาทำการรดน้ำแบบอัตโนมัติครับสบายจริงๆพูดถึงเราไม่สามารถรดน้ำเองได้เลยนะเราไม่มีบัวรดน้ำเลยนะครับต้องให้มังกรช่วยรดให้นะฮะแล้วก็เมล็ดพันธุ์อีกอันนึงยังปลูกไม่ได้นะครับเดี๋ยวต้องรอให้เจอมังกรไฟก่อนอ้าวอันนี้ผมเผลอ spoil หรือเปล่าวะเนี่ยอ่ะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวต้องรอให้มันมีมังกรไฟมาก่อนครับนี่ไงนี่ไงนี่ไงเรากำลังจะได้มังกรไฟแล้วครับผมเพิ่งเหลือบไปเห็นไงว่า quest เขาให้เราทำการปลูกข้าวเก้าเมล็ดผมไปปลูกแปดไงพอปลูกเก้าเสร็จปั๊บเนี่ยมีศัตรูมาบุกครับแล้วมังกรเราก็จะทำการสู้โดยอัตโนมัติใช่ไหมอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะฮะระหว่างนี้ก็ปลูกข้าวรอไว้ก่อนเลย ดูดิไอ้นี่มันมาทำลายแปลงเพาะปลูกเราอะแล้วเราก็โจมตีใส่ monster ไม่ได้ด้วยเนาะเศร้าจังเลย พังไปสี่แปลงครับผมโอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้มังกรไฟมาแล้วดูด้านซ้ายบนเห็นไหมเออมังกรไฟเนี่ยเขาจะมาช่วยซ่อมแซมใช้คำนี้ได้ไหมเออช่วยเผาให้เราครับผม เป็นไง เออสบายเลยครับผมในตอนนี้เรามีมังกรแค่สองตัวนะครับในอนาคตถ้ามีมังกรมากกว่านี้คงเพลินน่าดูเลยครับ โอเคอันเนี้ยมังกรเขาไปเผาพื้นให้เราหนึ่งอันนะครับเนี่ยแหละครับเราสามารถที่จะเอาเมล็ดไปวางในนี้ได้แล้วครับ นี่ไงเออเพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่ได้มีการรดน้ำอย่างเดียวนะครับมีเรื่องของการเผาไฟด้วยครับผมแต่ว่าเหมือนมังกรมันจะไม่สนิทกับเราหรือเปล่าเอ่ยเดี๋ยวเราไปคุยกับมันดูก่อนนะครับกดผิดกดผิด คุยกับมันได้ยัง คุยกับมันได้แล้วนะครับผมคราวนี้น้องเขาก็จะมาทำงานให้เราแล้วครับเป็นไงเออ น้องเผาไปเลยได้ไหมหลายๆอันได้ไหม เออเผาแค่อันเดียวไม่พอเพราะว่าเราต้องปลูกหลายอันนะครับผมโอเคทีนี้เขาบอกว่าให้เราทำการเชื่อมต่อกับมังกรไฟครับเดี๋ยวลองคุยกับมันดูก่อนนะ เหมือนกับตอนที่เรารู้จักมังกรน้ำเลยครับ ก็คือคุยกับมันก่อนนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับ ทีนี้ถ้าเกิดอยากจะเปลี่ยนตัวที่ตามเราอ่ะ ก็คือให้ใช้ fruit หรือว่าตัว Q นั่นแหละครับ แล้วก็ไปคลิกที่มังกร เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการสลับการควบคุมมังกรแล้วนะครับ แต่ผมจะบอกว่ามังกรที่เราไม่ได้ควบคุมเขาก็ทำงานให้นะ ถ้าเกิดว่าเรามีการไปเพาะปลูกอ่ะ น้องเขาก็จะรดน้ำให้อัตโนมัติ เราไปทำอาหารน้องเขาก็จะตามไปด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้บังคับอยู่ในขณะนี้ก็ตามครับ โอเคอ่ะ ทีนี้ผมต้องปลูกอันนี้เพิ่มใช่ไหม เพราะนั้นก็เดี๋ยวสั่งให้น้องเขาเผาพื้นรอเลยครับ ก็คือให้คลิกที่ฟุตเนาะ แล้วก็คลิกที่ช่องว่างนะครับผม เดี๋ยวนะ ทำไมน้องไม่เผาอะ เหมือนจะติดบั๊กไปช่องหนึ่งอ่ะไม่เป็นไร เผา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 ไป ตราบใดที่ยังมีไฟอยู่เผาไปเลยครับ สี่ช่องพอไหมอ่ะ ไฟหมดแล้วอ่ะ โอเคอ่ะ ก็ปลูกได้แค่ไหนแค่นั้นกันละกัน น้องไฟหมดซะงั้น ส่วนน้องตัวนี้ก็ยืนดูเราอย่างเดียวเลย <laughs> เพราะว่าน้องเขาช่วยอะไรไม่ได้แล้วไง เออ โอเค อันนี้เขาบอกว่าให้ไปนอนได้แล้วนะครับ ส่วนวิธีการเติมพลังงานให้มังกรนะครับ ท่านผู้ชมน่าจะจำได้เจ้าเนี่ยมันจะ drop มาจากมังกรเป็นระยะระยะนะครับ เราเอากลับคืนไปให้มันนะครับ จะเป็นการเติมค่าพลังของมันครับ เพียงเท่านี้มันก็จะสามารถทำงานได้แล้วนั่นเองครับ เมื่อทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปเข้านอนได้เลยครับ แต่ว่าวันนี้พลังงานผมยังเหลือเยอะอยู่ ก็ไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่ามันดึกแล้วอะสามทุ่มกว่าแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นครับ เรามาทำการเก็บผลผลิตกันดีกว่า เป็นไง งอกหมดแล้วครับผม เวลาเก็บก็คือกด E รัวๆได้เลยครับ ไม่จำเป็นต้องใช้เครื่องมืออะไรทั้งสิ้นครับ ก็เก็บไปให้หมดเลย เฮ้ย ผมว่าผมลืมอะไรไปบางอย่าง ผักที่ปลูกบริเวณน้ำไว้ตั้งแต่ที่เรามาถึงฟาร์มวันแรกเลยอะลืมมาเก็บซะอย่างนั้นโห น่าเสียดายจัง โอเค เก็บเรียบร้อยแล้วก็ปลูกต่อได้เลยเนาะ เรามีเมล็ดพันธุ์เหลือครับผมและก็จะเป็นไปตามที่ผมบอกนะครับ ก็คือเดี๋ยวน้องเขาก็จะมาช่วยรดน้ำให้เองโดยที่ไม่ต้องสั่งเลยครับ เออ แล้วก็อีก quest หนึ่งคือเขาบอกว่าให้เอา water flower เนี่ยให้กับมังกรน้ำด้วยนะครับผม อันนี้น่าจะเติมน้ำให้มันได้ครับ น้ำที่ตัวมันนี่ไงเห็นไหม แต่มันจะเติมแค่อันเดียวจะไม่เหมือนกับไอ้จอยอันนี้นะ ถ้าจอยนี่คือจะเพิ่มหมดเลยครับ ส่วนมังกรไฟเราก็สามารถให้พริกที่เราเก็บมาเมื่อกี้ได้ด้วยนะครับ ก็จะเติมไฟให้กับมังกรได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ โอเคอ่ะ ทีนี้เราไปทำ quest ทำอาหารที่เหลือกันนะฮะ ก็คือแยมใช่ไหมสองอันนะครับ ใส่เข้าไปเลย แล้วก็ทำขนมปังสามอันใช่ไหมครับ ใส่เข้าไป โอเคครับผม แล้วก็เอาวัตถุดิบทั้งหมดนี้ไปใส่นะครับ เอามาครบเปล่าไม่รู้นะ ใส่ไปก่อนกันแล้วกัน โอเค ครบเรียบร้อยแล้วนะครับ น้องๆก็จะไปทำงานทันทีเลยครับ และขนมปังเนี่ยไม่จำเป็นต้องสอนเหมือนกับตอนที่เราสอนน้องเขาทำแยมนะ น้องเขาทำเป็นเองเลยโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะฉะนั้นจังหวะนี้ก็ไปช่วยน้องๆทำงานหน่อยก็แล้วกันเนาะ ทำอะไรดีอะ ไม่รู้จะทำอะไรเลยอ่ะคือตอนนี้มีน้องๆสองตัวแล้วเขาขยันขันแข็งในการทำงานกันมาก ไม่รู้จะทำอะไรจริงๆครับรอก็แล้วกัน <laughs> กลัวไปเกะกะน้องเขาใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับกว่าน้องๆเขาจะทำอาหารเสร็จครับผมเนี่ยล่อไปห้าโมงเย็นแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบเอา quest ไปส่งที่เมืองใช่ไหมล่ะงั้นก็ไปในเมืองกันเลยคนแรกที่เราต้องมาส่งเอ๊ะเดี๋ยวนะ คนละ quest กันแน่เลยเนี่ยเดี๋ยวลองคุยดูก่อนกันแล้วกันครับดูซิว่าวันนี้มีอะไรให้ทำอีก หืม เขาให้ของมานะครับแต่แต่แต่ว่ากระเป๋าผมเต็มอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีแล้วกันถ้ากระเป๋าเต็มเนี่ยเราไปฝากไว้ที่คลังได้ใช่ไหมหรือไม่ก็ trade ขายกับคนนี้ไปเลยก็ได้นะอย่างเช่นกิ่งไม้เนี่ยช่วงนี้ก็ไม่รู้ว่าไปทำอะไรก็ไปขายเลยกันแล้วกันนะจะได้มีช่องว่างนะครับแล้วก็อันนี้ก็แล้วกันพลังงานผมเหลือทุกวันเลยอ่ะขายไปก่อนครับคืออยากจะได้ช่องว่างๆก่อนไง เออแล้วพอเรามีเครื่องไม้เครื่องมือที่มันดีขึ้นเนี่ยเราไม่เอาให้มังกรก็ให้ตัวเองใช้ก็ได้นะครับอันนี้ก็ไว้ว่ากันอีกทีแล้วกันอ่ะคุยกับคนนี้ อันนี้ก็คือเขาขอให้เราปลูกไอ้พริกใช่ไหมปลูกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มาส่ง quest ได้เลยครับผมให้อะไรมาอีกอะ ให้พั่วใช่ไหมครับเอออันนี้สามารถขุดดินได้แล้วเราจะได้ปลูกผักได้มากกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็วิ่งไปส่งอีก quest หนึ่งก็คือคนนี้ เราเอาของมาให้หมดแล้วนะครับ เอาไปเลย quest ต่อไปเขาจะให้เราทำอาหารมาอีกรายการหนึ่งนะครับแต่ว่าเราจะต้องปลูกเจ้าเนี่ยให้มันขึ้นก่อนนะครับแล้วก็เพิ่งเห็นว่ามันมีอีก quest หนึ่งให้เราซื้อ item ที่ trader นะครับผมอ่ะเดี๋ยวซื้อเลยก็แล้วกันครับที่เขาให้ซื้อคืออันนี้นะอันนี้ซื้อมาเลยหนึ่งอันครับผมหลังจากนั้นก็เอามาวางที่บ้านนะครับโดยเฉพาะตรงที่มันว่างๆอ่ะเราคลิกที่ item แล้วก็วางได้เลยนะครับเหมือนจะเป็นแท่นกระโดดให้มังกรเขาเล่นหรือเปล่าเอ่ย <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะเออโอเคอ่ะทีนี้ quest ต่อไปเขาก็จะให้เราไปทำการปลูกผักใช่ไหมครับเออนี่นี่มันโดดเล่นจริงด้วย <laughs> ปลูกผักก่อนปลูกผักก่อนที่เราได้มาจากคนเมื่อกี้เลยครับ เนี่ยเก็บไอ้นี่ด้วยเก็บจอยด้วยครับเนี่ยเนี่ยมันทำหล่นไว้เต็มเลยต้องมาเก็บบ้างนะ โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วงั้นก็เข้านอนเลยก็แล้วกันเนาะ สำหรับในค่ำคืนนี้ครับมังกรไฟเขาจุดเตาเผาไฟให้เราด้วยนะครับก็ดีกว่าคืนแรกที่นอนเนาะเช้าเรียบร้อยแล้วครับก็วิ่งมาดูผักหน่อยครับตอนนี้งอกหรือยังงอกแล้วนะครับเกมนี้คือผักปลูกวันเดียวขึ้นหมดเลยนะครับแต่ผมไม่มั่นใจนะว่าเล่นไปไกลๆแล้วมันจะใช้เวลามากกว่านี้หรือเปล่านะครับผม โอเคอะเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเขาบอกว่าให้เราไปทำอาหารก็คือซุปนั่นเองสองที่นะฮะ คุยที่เดิมครับผมซุป ใช้อะไรทำบ้างเอ่ย อ๋อก็คือใช้พริกกับอันนี้เนาะที่เราปลูกเมื่อคืนเลย แค่นี้นะครับผม หลังจากนั้นก็รอให้น้องๆเขาทำอาหารนั่นเองครับแต่ผมเหลือบไปเห็นว่ามันมี เอ็น พี ซี คนหนึ่งเขาขอแยมไว้ใช่ไหมเมื่อคืนน่าจะใช่นะงั้นก็เดี๋ยวเราทำแยมไปเพิ่มอีกอันหนึ่งกันแล้วกัน ไม่รู้ใช่หรือเปล่าเห็นเขาขอไว้ ทำแยมน่าจะมีของพอนะผมใส่เผื่อไว้ไง น่าจะพอนะ โอเคพอแหละพอแหละเออช่วยกันทำงานกันอย่างขมักเขม้นดีจริงๆเลยเวรกรรมมังกรติดบั๊กอะแล้วทำไงวะเนี่ยเดี๋ยวลองอุ้มออกมาดิอุ้มไม่ได้ด้วยโหเศร้าเลยครับติดบั๊กซะอย่างนั้นนะแต่ก็เข้าใจแหละว่ากำลังทดสอบอยู่นะครับตัวเต็มอาจจะไม่ติดบั๊กแบบนี้ก็ได้มั้งก็เอาเป็นว่าทำอะไรไม่ได้นะครับโชคดีที่มันมีสองเตาไงถ้ามีเตาเดียวนี่คือจบต้องเล่นใหม่เลยนะเพราะว่าตอนนี้มันยัง save ไม่ได้ด้วยนะครับก็เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันกันแล้วกันเนาะมันยังทดสอบอยู่ โอเคทีนี้น้องมังกรก็ทำซุปเสร็จเรียบร้อยทั้งสองอันแล้วนะครับผมงั้นก็วิ่งไปส่ง quest กันต่อได้เลยยังไม่ทันได้ส่ง quest เลยครับช่างตีเหล็กเขามี quest อะไรมาอีกแล้วอ่ะเดี๋ยวลองคุยกับเขาดูหน่อยสิเหมือนเขามี quest ให้เราทุกวันเลยนะนี่ไงเหมือนจะขอแยมหรือเปล่าแต่ว่าผมติด bug ทำแยมไม่ได้สองคนเลยดูดิเศร้าเลยครับเอาให้เขาไม่ได้อ่ะงั้นก็มาส่ง quest ให้คนนี้ก่อนกันละกันเนาะ หลังจากนั้นเขาก็จะให้เราไปทำการซ่อมแซมบ้านของเรานั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็วิ่งกลับบ้านก่อนกันละกันส่วนสองคนนี้ก็ขอโทษด้วยจริงๆครับติดบั๊กครับทำแยมให้ไม่ได้ส่วนวิธีการซ่อมแซมบ้านก็เดินมาที่บ้านได้เลยครับถ้าเกิดเรามีทรัพยากรมากพอก็กด E รัวๆได้เลยครับเราจะค่อยๆเอาทรัพยากรค่อยๆหย่อนลงไปแบบนี้แต่อย่ารัวมากนะถ้ารัวมากเกินไปเราอาจจะวาร์ปเข้าไปในบ้านได้เลยนะครับ โอเค โอเคก็ได้เวลาซ่อมบ้านแล้วนะครับผมซึ่งตรงนี้สามารถที่จะกดค้างเอาไว้ได้นะครับเป็นไง บ้านดูดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยเห็นไหมครับอ้าวจบ demo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวลองเข้าไปดูในบ้านหน่อยสิเป็นไงบ้าง อ่าของถูกซ่อมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วชั้นสองล่ะซ่อมยัง ชั้นสองยังไม่ได้ซ่อมนะครับสงสัย quest ต่อต่อไปในอนาคตน่าจะมีการซ่อมชั้นสองกันบ้างแหละยังเละเทะขนาดนี้ครับผมเอาล่ะท่านผู้ชมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วนะว่าเกมนี้เนี่ยผมว่าน่าสนใจเอาเรื่องเลยนะครับตรงที่ว่าเรามีน้องมังกรมาช่วยทำงานไงและถ้าเกิดมันมีมังกรมากกว่านี้แล้วก็น่าจะเพลินไม่น้อยเลยครับส่วนการตั้งค่าของเกมนี้แทบจะไม่มีอะไรเลยครับกราฟิกก็ปรับไม่ได้ครับปรับได้แค่เสียงกับเวลาที่มันมี quest อะเราจะอ่านข้อความเร็วแค่ไหนแค่นั้นเองครับก็เอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ไว้เท่านี้ก็แล้วกันเนาะไว้มีโอกาสเจอกันได้ใหม่ครับ